สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับอินทรีโฉบเฉี่ยวอีกแล้วนะครับ วันนี้อินทรีโฉบเฉี่ยวจะพาเพื่อนๆมาประดิษฐ์หุ่นจากกระดาษลังกันนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปรับชมกันก่อนว่าวันนี้เราจะประดิษฐ์ตัวละครอะไรกัน ไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับครูเติ่งสุจิตราประเสริฐค่ะจากคณะพระจันทร์พเนจรและการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดวันนี้ครูเติ่งจะมาชวนเด็กๆประดิษฐ์หุ่นจากกระดาษลังกันนะคะซึ่งตัวละครในวันนี้ครูเลือกใช้คุณครูนกฮูกนั่นเองนี่เลยคุณครูนกฮูกอยู่ตรงนี้แล้ว คุณครูนกฮูกนะคะก็มาจากนิทานเรื่อง โรงเรียนป่าหันษานะคะวันนี้เราจะมาทำในตอนที่9นะคะในชื่อตอนว่าหนูน้อยคอยได้ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง โอเคถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์การทำคุณครูนกฮูกกันเลยค่ะไปกันเลย โอเคค่ะอุปกรณ์ของเรามีดังนี้นะคะ กระดาษลังนะคะ ไม้สำหรับเชิดหุ่นค่ะ กรรไกร คัตเตอร์นะคะแล้วก็ ที่เจาะกระดาษค่ะ ก็มีสีพาสเทลนะคะมียี่ห้อ พีระมิดแล้วก็ยี่ห้อเพนเทลนะคะอันนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปค่ะ ในราคากล่องละประมาณไม่เกิน100 บาทนะคะ เราจะมีดินสอ ปากกาเมจิกนะคะ ครีมตัดลวด แล้วก็ หมุดทองเหลืองนะคะสำหรับไว้ประกอบตัวหุ่นซึ่งหมุดทองเหลืองนี้ก็จะมีทั้งขนาด1นิ้วแล้วก็2นิ้วค่ะ แต่ที่เราจะเลือกใช้ในวันนี้ก็คือเป็นขนาด1นิ้วนะคะใช้ตามความหนาของกระดาษ ที่เราใช้ค่ะ ก็มีลวดค่ะ แล้วก็กระดาษลอกลายหรือกระดาษคาร์บอนนะคะอันนี้เด็กๆน่าจะคุ้นตากันแล้วเนาะเพราะว่าเกือบทุกตอนที่ ครูสอนก็จะมีกระดาษก๊อปปี้อันนี้นะคะกระดาษลอกลายอันนี้อยู่ในทุกคลิปนะคะนี่ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านเครื่องเขียนทั่วไปค่ะ แล้วก็มีปืนกาวนะคะ แล้วก็ไส้ปืนกาวค่ะสำหรับไว้ติดตัวหุ่นกับไม้เชิดหุ่นนะคะ โอเค อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ภาพต้นแบบของคุณครูนกฮูกนะคะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะมีลิงก์แปะไว้ที่ ในเพจพลังจิ๋วไม่ง้อจอนะคะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่สามารถ ไป ดาวน์โหลดจากตรงนั้นได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะช่วยให้น้องๆสามารถลอกลายตามได้เลยนะคะ ลอกแบบตามได้เลย ไม่ต้องวาด freehand เองเนาะ เด็กๆก็จะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ ในการบังคับมือให้ลอกลายตามเส้นของแบบค่ะ โอเค ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันแล้วใช่ไหม ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปทำคุณครูนกฮูกกันดีกว่า ไปกันเลย โอเคนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะแบ่ง แพทเทิร์นของเรานะคะ ออกเป็นชิ้นก่อนก็คือ บริเวณนี้เขาจะมีปีกบังอยู่ใช่ไหม เราก็จะทำเส้นนะคะ ลากเส้นให้ดูเป็นตัวของนกฮูก เพราะว่าเราจะแยกชิ้นส่วนนะคะ เราจะทำเป็น2ชิ้นส่วน ก็คือ หัวตัวหางนะคะ จะเป็น1ชิ้น แล้วก็ปีกนี้ก็คือจะเป็นอีก1ชิ้นนะคะ ปีกจะมี2ชิ้น ทีนี้เราก็จะล่างลงบนกระดาษลัง โอเคนะคะ เราติดสกอตเทปเพื่อไม่ให้ชิ้นบนนี้ขยับไปมานะคะ แต่ว่า กระดาษคาร์บอนของเราก็คือ สามารถขยับเอียงซ้ายเอียงขวาได้ค่ะ สามารถปรับขยับเลื่อนได้ ทีนี้เราก็จะเริ่มร่างเลยนะคะ เด็กๆก็เริ่ม ร่างตามรูปทรงที่เห็นเลยนะคะ ตามเส้นที่เห็น โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มร่างตัวก่อนนะคะ คือเราจะร่างแยกกันนะคะ ก็คือจะเป็นตัว หัวตัวหางเป็น1ชิ้นเนาะ เสร็จแล้วตอนร่างปีกปุ๊บ เราก็จะขยับกระดาษไปอีกที่หนึ่งนะคะ นี่เด็กๆก็ จะได้ฝึกกล้ามเนื้อมัดเล็กนะคะ ฝึกการใช้ กล้ามเนื้อการบังคับ ดินสอ โอเค ครบหรือยัง เดี๋ยวลองเช็คดูนะคะ เดี๋ยวเราลองเปิดดู โอเค คุณนกฮูก ได้ตัวแล้ว ต่อไป เราจะร่างปีกอีก1ชิ้นนะคะ ปีกเราก็จะทำเป็น2ชิ้น ปีกซ้าย ก็คือเราจะ แยกกันนะคะ เราจะร่างแยกกัน ปีกขวา ได้แล้วนะคะ ตัวนกฮูกแล้วก็ปีกนกฮูกสองข้าง หลังจากนั้นนะคะเราก็จะใช้ปากกาเมจิกนะคะ เก็บเส้นก่อน ต่อไปคือขั้นตอนของการลงสีนะคะ โอเค เราจะเริ่มจากตัวคุณครูนกฮูกกันก่อน คุณครูนกฮูกตัวสีอะไรคะเด็กๆ สีน้ำตาลนี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มลงกันเลย จะเห็นว่าคุณนกฮูกก็จะมีน้ำตาลผสมเหลืองนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะใช้น้ำตาล ลงวนๆๆๆเป็นวงกลมแบบนี้ก่อน นะ ตามขอบไปก่อน นี่นะคะ วิธีการลงสี พาสเทลนะคะ ก็มีหลายเทคนิคนะคะ เทคนิคนี้ก็คือเราจะใช้วิธีการวนสีนะคะ บางทีก็วนจับลักษณะแบบนี้เนาะ แล้วก็วนวนวน เด็กๆลองทำดูนะคะ ลองสังเกตดูว่า เราถนัดแบบไหนกัน แล้วก็ การวนสีเกิด texture ทำให้เกิด texture ของสีแบบไหนนะคะ ลองสังเกตดูเนาะ นี่นะคะ เด็กๆก็ถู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  วนบ้างถูขึ้นลงบ้างนะคะ ตาม พื้นที่ที่เราลงสี ก็เด็กๆสามารถหมุนสีไป หมุนสีไปหมุนสีได้นะคะ หมุนแท่งสีไปเรื่อยๆ เป็นการฝนสีไปในตัว ใช้สี น้ำตาลลงให้เต็มไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้สีเหลืองมาเก็บอีกทีหนึ่ง เพื่อให้ภาพดูมีมิตินะคะ แล้วเราจะเว้นบริเวณนี้ไว้นะคะ เราจะเว้นปลายตรงนี้ไว้เพื่อที่จะให้ เพื่อที่จะใส่สีที่อ่อนกว่านะคะ ทำให้ ปีกดูมีแสงเงามากขึ้น เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะเติมสีเหลือง ตรงปลายนี้นะคะ คือสามารถผสมกับสีน้ำตาลเดิมได้เลย ก็จะทำให้ สีนวลขึ้น นี่ก็คือลงแบบถูขึ้นถูลงนะคะ โอเค ส่วนลูกตาดำนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ปากกาเมจิก เขียนเอาเลย ก็จะเป็นแบบนี้ โอเคเรียบร้อย ส่วนตาขาวเราก็เว้นไว้แบบนี้เลยนะคะ จะใส่สีก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้เนาะเดี๋ยวเราจะใช้สีน้ำตาลนะคะ เก็บขอบอีกนิดหน่อย ให้เขาดูมีน้ำหนัก มีเงานิดนึง วนเฉพาะตรงขอบนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนของการตัดนะคะ เราสามารถใช้ได้ทั้งกรรไกรและคัตเตอร์นะคะ ตามความถนัดของแต่ละคนนะคะ แต่ขั้นตอนนี้คือรบกวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วย ตัดให้เด็กๆแล้วกันนะคะ ถ้าน้องๆตัวเล็กนะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถตัดให้ได้ จะปลอดภัยแล้วก็ดีกว่าค่ะ แต่ก่อนตัดก็อาจจะสอนวิธีการใช้ของมีคมให้กับเด็กๆก่อน โอเคนะคะ ต่อไปคือขั้นตอนของการประกอบร่างคุณครูนกฮูกค่ะ เราก็จะวาง ปีกไว้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ อุปกรณ์การเจาะกระดาษค่ะ ทิ่มลงไปแบบนี้เลยค่ะ พอเป็นแนวแล้วก็เจาะให้ทะลุ นี้เป็นกิจกรรมครอบครัวนะคะ เน้นว่าเป็นกิจกรรมครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ และน้องๆช่วยกันทำได้นะคะ จะดีมาก เมื่อเราเจาะรูให้คุณนกฮูกเสร็จแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ คือหมุดทองเหลืองที่เราจะใช้ในการ ประกอบปีกและตัวติดกันนะคะ อันนี้เป็นขนาด 1 นิ้วนะคะ ใช้2ตัว จะแทงเข้าไปแบบนี้ ชิ้นที่1 ชิ้นที่2 ทะลุลงไปเลย เสร็จแล้วกลับด้าน เราก็จะ แยกขาออกแบบนี้นะคะ แค่นี้ก็อยู่แล้วนะคะเด็กๆ คุณครูนกฮูกมาแล้วจ้า ขั้นตอนต่อไปขั้นตอนสุดท้ายนะคะ คือการติดลวดที่ปีกแล้วก็ติดไม้เชิดหุ่นนะคะ ซึ่งไม้เชิดหุ่นครูก็ได้เตรียมไว้แล้ว ขั้นตอนนี้เราจะใช้ปืนกาวนะคะ เป็นของร้อน คุณพ่อคุณแม่ ควรจะช่วยเด็กๆนะคะ เราก็จะกลับด้านคุณครูนกฮูกแบบนี้นะคะ แล้วก็ ติดลงไปแบบนี้ โดยทากาวที่ ไม้หรือว่าที่ กระดาษก็ได้นะคะ แต่ครูจะทาที่ไม้แล้วกัน ยาวไปเลยนะคะ ก็ รีบติดลงไปเลยเพราะเดี๋ยว กาวจะแห้ง ก็กดไว้ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือการติดลวด เพื่อให้ครูนกฮูกขยับปีกสามารถขยับปีกได้นะคะ โอเคค่ะเราก็จะตัดลวดมา1เส้นนะคะลวดยาวประมาณสัก 50-70 เซนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็พับครึ่ง แบบนี้นะคะให้ปลายตรงนี้ที่ติดที่พับบริเวณที่พับครึ่งนะคะก็คือ บีบให้ติดกัน เสร็จแล้ว ปลายสองข้างที่แยกกันเราก็จะ ใช้ที่เจาะกระดาษนะคะ เจาะที่ปีกปลายปีกของคุณครูนกฮูกนะคะเพื่อที่จะ ใส่ลวดเข้าไป โอเค เสร็จแล้วก็สอดเข้าไปอย่างนี้ค่ะเสียบเข้าไปอย่างนี้ ให้ปลายยาวหน่อยนะคะแล้วก็ ใช้ปลายนะคะพันอีกเส้น พันเก็บปลายลวดนะคะ เสร็จแล้วประกอบร่างเสร็จแล้วคุณครูนกฮูกก็จะขยับปีกได้แบบนี้เลยค่ะเด็กๆตอนเราเชิดเราก็จะจับลวดสองอันรวบกันแบบนี้ แล้วก็เล่นไปคุณครูนกฮูกก็บิน นี่ก็จะขยับได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเชิดกันอีกทีนะคะเด็กๆ
ดูแล้วอินทรีโฉบเฉี่ยวรู้สึกว่ากระดาษลังที่เหลือใช้มีประโยชน์มากมายเลยนะครับ สามารถนำมาประดิษฐ์หุ่นน่ารักน่ารักไว้เล่นกันสนุกๆได้เลยครับ เห็นทีจะต้องรีบกลับไปทำคุณครูนกฮูกแล้วล่ะครับ แต่ก่อนจากกันวันนี้ขอฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube และ เพจ Facebook พลังจิ๋วไม่ง้อจอกันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมอ๋อ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมทำหุ่นมาอวดกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย